สวัสดีครับ ผมช่างนนท์จาก SQ Shop Service Center ครับ วันนี้ก็เป็นงานซ่อมนะครับ ตัว Kenwood DNX 7150 BT ตัวนี้อยู่ในDmax ครับ ปีน่าจะ 16 ขึ้นไป 17 ขึ้นไปครับตัวนี้
สวัสดีครับ
ผมมองแต่เลขซอยอ่ะ
อ๋อ
เลยเลยเลย
อันนี้ตอนนี้เปิดไม่ติดเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยครับไม่มีอะไรเลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวแกะเลยนะ
ครับ
ครับดับเครื่องเลยครับ
เนี่ยแลกบัตรมาเรียบร้อย
ครับ
ครับก็จัดการนะครับ ซ่อมบอร์ดให้ลูกค้าเรียบร้อย แล้วก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ หารวบรัดตัดตอนนิดนึงนะครับ บางทีบางงานอาจจะ ไม่ได้ถ่ายครบทุกขั้นตอนก็จะประมาณอย่างนี้ครับ แต่ว่า ก็ จะประมาณนี้เสร็จแล้วก็ ประกอบกลับคืนให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ เทสทุกระบบนะครับ ไอตัวนี้งานนี้ก็จะมีนะครับตัว dongle ตัว KCAWL 100 ที่ตัวลูกค้า ติดมากับแถมมากับตัวจออยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ลิงก์มือถือขึ้นจอนะครับ ก็อัปเดตให้ลูกค้าเรียบร้อย test ทุกระบบให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับตัวลิงก์มือถือขึ้นจอตัวนี้นะครับ ก็ ใช้งานได้อยู่แต่มีเทคนิคนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวว่างๆทำคลิปให้ครับ ครับสำหรับท่านใดที่ยังรักจอเดิมนะครับ ชอบตัวจอเดิมระบบเดิมนะครับ ก็ ซ่อมจอเดิมใช้งาน สนใจงานซ่อมก็โทรมาตามเบอร์โทรได้เลยครับ หรือว่าเบื่อแล้วอยากเปลี่ยนจอ Android หรือว่าอยากเปลี่ยนรุ่นอะไรพวกนี้นะครับ มีรุ่นไหนที่เสถียรแนะนำให้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณลูกค้า ทุกท่านที่แวะมาครับ สวัสดีครับ